วิธีซักม่านตาไก่ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ ไปดูกันเลยค่ะ เมื่อเราเอาม่านลงแล้ว เราก็มาแกะตาไก่กันก่อนนะคะ เราใช้เจ้าตัวนี้ใช้อะไรแบบสำหรับงัด มีช่องตรงนี้ใช่ไหมลอง ก็งัดเข้า อ่ะ ออกแล้ว อันนี้เราแกะออกมาครบแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเอาโซ่เขาออกค่ะ อันนี้มันจะมีโซ่ถ่วง อุปกรณ์ที่เราใช้คือตัวนี้ที่ใส่ผ้าเราก็จะใส่มาแล้วเดี๋ยวเราทำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยดึงเขาออกมา ใช้ฝั่งนี้เสร็จแล้วเราก็ดึงโซ่ออกมาเลยออกมาแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาผ้าม่านผืนนี้ไปซักเครื่องค่ะ นี่เป็นสองชุดแล้วตอนนี้เครื่องซักผ้าก็ซักผ้าม่านเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาผ้าม่านมาตากค่ะ ก็จะพบว่าผ้าม่านก็จะมีรอยยับอยู่นะ แต่ว่ายับไม่เยอะค่ะ ยับแบบนี้นานาไม่กังวลนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาเราประกอบตัวตาไก่แล้วก็ใส่โซ่เข้าไป โซ่มันมีน้ำหนักจะทำให้ถ่วงตัวผ้าม่าน ทำให้ผ้าม่านไม่ค่อยยับเท่าไหร่ค่ะ หรือถ้าใครกังวลก็สามารถรีดผ้าม่านได้นะคะ จะได้แบบเรียบสวยงามหลังจากที่เราเอาไปซักเครื่องมาแล้ว แล้วมันแห้งแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ก็จะมาประกอบตาไก่เข้าไปที่ผ้านะ วิธีการก็คือตาไก่จะเป็น แบบ ลักษณะแบบนี้หนึ่งข้าง แล้วก็แบบที่มี อ่าแบบที่มีเกลียวแบบนี้หนึ่งข้าง วิธีการก็คือ เราก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็บีบ ก็เข้าล็อกแล้ว แล้วเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบนะคะ วิธีการใส่โซ่ก็คือเอาโซ่ หย่อนลงไป ในรูนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมา เย็บ ติด ที่มุมทั้งสองข้าง เราเย็บแบบง่ายๆไปนะคะ นี่แล้วก็อยู่ตรงนี้ หลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วเราก็นำม่านไปแขวนนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนม่านโปร่ง หรือว่าม่านที่มันเป็นจีบแบบนี้ เราก็แค่ถอด ตัวยึดตรงนี้เขาออกนะคะ พอถอดเสร็จแล้วเราค่อยเอาผ้าไปปั่น ค่อยเอาไปซัก พอแห้งเราก็ค่อยมาเสียบตัวนี้เข้าไปที่เดิมก็คือเสียบเข้าไปตรงช่องตรงนี้ค่ะ ตรงช่องตรงนี้นะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ